สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องนักกล้ามสายป่านะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 6 กุมภานะครับ ก็ ก่อนหน้านี้นะครับ เดือนกว่าๆก็ถือว่าลำบากอีหลีนะครับ เพราะว่าชีวิตผมนี่ก็ถือว่าแย่เลยนะครับ เพราะว่า โรคโควิดนะครับ มันกลับมาระบาดอีกเที่ยนึงนะครับ ก็เฮ็ดให้ผมนะครับบ่ค่อยได้มีงานบ่ค่อยมีรายได้ คือเก่านะครับรายได้ก็ลดลงหลายนะครับ เพราะว่า ลูก train หรือลูกค้าที่มา train นะครับ เพิ่นก็บ่กล้ามายิมนะครับ เพราะว่า ย้านติดโรคโควิดนะครับ ผมเองก็ย้านอยู่ครับย้านคือกันเพราะว่า ยังมีลูกน้อยอยู่นะครับก็ บ่ค่อยได้ไปยิมส่ำใดเรื่องกล้ามนี่บ่ได้เล่นมาเดือนกว่าๆคือกันนะครับตั้งแต่ โรคโควิดเริ่มกลับมานะครับ แต่ว่า ช่วงนี้นะครับในจังหวัดขอนแก่นสถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ผู้ติดเชื้อโควิดมันก็ บ่มีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็เลย อยากสิแบบว่าเริ่มกลับเข้ายิมครับ เพื่อ เล่นกล้ามเพื่อเข้า แบบว่าจั่งใดล่ะ เข้าสู่ชีวิตปกติประจำวันนะครับ ก็คือการ train ลูกค้าการเล่นกล้ามนะครับ มื้อนี้ก็เลยคิดคอนเทนต์ว่า สิมา สร้างกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อครับ ในระยะเวลา 30 มื้อเอาแบบเร่งด่วนเลยครับ สูตรเร่งด่วนเลยครับใน 30 มื้อนี้แบบว่า บ่หยุดบ่พักจักมื้อนะครับว่า มันสิสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ขนาดใดนะครับ สไตล์นักกล้ามสายป่าครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวสิเอารูปปัจจุบันให้เบิ่งก่อนครับว่ากล้ามของผมมันเหลือส่ำใดครับ มันหายไปส่ำใดครับ นี่ครับเดี๋ยวรูปมาให้เบิ่งครับ ครับก็ สิเห็นได้ว่านะครับกล้ามเนื้อใน หลายๆส่วนนะครับ มันลดลงแล้วก็มันหายไปหลายอีหลีครับ กล้ามเนื้อก็บ่แน่นคือเก่านะครับบ่มีมิติคือเก่านะครับ ก็เลยอยากเฮ็ด คลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ เพื่อ นำเสนอหรือเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้รับชมแล้วก็ได้เฮ็ดตามลองเบิ่งนะครับ ก็ ผมสิเฮ็ดคลิปอัปเดตเป็นมื้อเป็นมื้อเลยนะครับ ลงคลิปในแต่ละมื้อแต่ละมื้อเลยครับว่าตั้งแต่เช้าฮอดค่ำนี่ ผมกินอิหยังแหน่กินอาหารแบบใดแหน่แล้วก็ฝึกซ้อมส่วนใดแหน่ในแต่ละมื้อนะครับ ภายในระยะเวลา 30 มื้อหรือ 1 เดือนนี้นะครับ แต่ว่า ผมสิเฮ็ดแบบ กินแบบเล่นแบบธรรมชาติ 100% นะครับสิบ่มียาบ่มีหยังมาเข้ามา ข้องเกี่ยวเลยนะครับก็คือมีอาหารเสริมแค่เวย์โปรตีนอย่างเดียวนะครับที่สิเข้ามาเป็นตัวช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับนอกนั้นก็สิเป็น อาหารนะครับก็ช่วงนี้สิ เน้นอาหารดีขึ้นจักหน่อยนะครับ ดีขึ้นก็หมายความว่า บ่แม่นอาหารที่แพงนะครับบ่แม่นอาหารที่ หรูอิหยังนะครับก็เป็นอาหารที่เฮ็ดกินคือเก่านะครับ อาหารคลีนนี่นะครับเฮ็ดกินเองครับแต่ว่า อาจสิเน้นคาร์โบไฮเดรตหลายจักหน่อยนะครับเพื่อให้มีแรงในการฝึกซ้อมแล้วก็เป็น ตัวช่วย ลำเลียงโปรตีนเข้ากล้ามเนื้อให้ได้หลายที่สุดนะครับก็ จั่งใดก็ ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมก็ช่วยเป็นกำลังใจ ให้นักกล้ามสายป่าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นักกล้ามสายป่านำนะครับที่ได้เฮ็ด วิดีโอในแต่ละมื้อออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ มื้อนี้สิเป็นมื้อแรกนะครับวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับเอาเป็นมื้อแรกเลยครับที่สิเข้ายิมเพื่อเล่นกล้ามสร้างกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยว มาติดตามรับชมกันเบิ่งนะครับระยะเวลา30มื้อนี้นะครับผมสิเฮ็ด สิสร้างกล้ามเนื้อได้ส่ำใดนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้พี่น้องทุกคนนะครับที่อยาก มีกล้ามอยากมีสุขภาพที่ดีได้ เบิ่งได้เป็นตัวอย่างกันนะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่า อาหารการกินของนักกล้ามสายป่าในช่วง สร้างกล้ามเนื้อในระยะเวลา30มื้อนะครับสิเป็นอิหยังครับก็ มื้อแรกมื้อเช้านะครับผมบ่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าฟ้าวไปเฮ็ดงานครับก็ อันนี้สิเป็นมื้อที่2นะครับก็สิได้นี่ครับ เป็นลาบไก่คลีนๆนะครับเฮ็ดกินเองครับก็ อันนี้เป็นมื้อที่2ครับผมก็สิกินอยู่4มื้อนะครับในการเข้าโปรแกรมสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อภายในระยะเวลา30มื้อนะครับก็เดี๋ยว เราสิกินอีกมื้อนึงนะครับเป็นมื้อที่3แล้วเราค่อยสิเข้ายิมนะครับ เข้ายิมเพื่อเล่นกล้ามเพื่อฝึกซ้อมสร้างกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวว่าติดตามเบิ่งครับ นี่ครับก็ได้เวลาของอาหารมื้อที่3ของผมแล้วนะครับในมื้อนี้ครับก็ สิเป็น อาหารง่ายๆนะครับเป็นมื้อนี้ได้ ข้าวต้มไก่คลีนๆนะครับนี่ครับคลีนๆเลย ถ้ามีโอกาสนะครับว่างๆเดี๋ยวผมสิเฮ็ด คลิปในการเฮ็ดอาหารคลีนแบบง่ายๆสไตล์นักกล้ามสายป่าให้เบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นเมนูเมนูไปนะครับ เดี๋ยวขอตัวกินมื้อที่3ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นอีก1ชั่วโมงนะครับผมสิไปยิมเพื่อไป เล่นกล้ามไปฝึกซ้อมนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อ โปรแกรม30มื้อนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ยิมแล้วนะครับเมกายิมนะครับก็ เป็นมื้อแรกนะครับในการ เข้าโปรแกรมเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับในระยะเวลา1เดือนนะครับ มื้อแรกมื้อนี้นะครับผมก็สิเล่น กล้ามเนื้อหน้าอกกับกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับก็สิเริ่มเล่นที่ เบาๆก่อนนะครับค่อยๆปรับสภาพขึ้นไปนะครับมื้อนี้ก็ สิเล่นเท่าที่เล่นไหวนะครับอาจจะยังใช้น้ำหนักบ่หลายนะครับก็ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิเล่นท่าอิหยังแหน่นะครับแต่ว่า สิเล่นอก4ท่านะครับแล้วก็เก็บหน้าแขนอีก2ท่านะครับในมื้อแรกนะครับของการ สร้างกล้ามเนื้อครับ ครับมื้อนี้ครับก็ ซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวสิมา กินเวย์นะครับเวย์โปรตีนอาหารเสริมอย่างเดียวครับที่สิใช้ในช่วง เพิ่มกล้ามเนื้อใน30มื้อนี้นะครับนี่ครับเวย์โปรตีน แต่ว่ามื้อนี้ลืมเอากระบอกเชคมานะครับเดี๋ยว สิใช้วิธีกินแบบวัยรุ่นเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ลืมเอากระบอกเชคมานะครับ เรากินแบบ วัยรุ่นเลย เทน้ำเข้าถุงเขย่าแล้ว กัดดากมันเลยนะครับ เอา อยู่ไสล่ะ ว่าอย่าหันวะ นี่ครับใส่ เทน้ำใส่ถุงเลยครับแล้วเราเขย่าเลย นี่ครับบ่ต้องง้อกระบอกเชคครับลืมเอามาบ่เป็นหยังครับนี่ครับเรา ใส่จั่งซี้เลย แล้วก็กัดก้นดูดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ในการฝึกซ้อมมื้อแรกนะครับของนักกล้ามสายป่า ก็ เดี๋ยวสิเข้าบ้านนะครับกินข้าวมื้อที่4ครับมื้อสุดท้ายครับแล้วก็ เข้านอนพักผ่อนนะครับเดี๋ยว จั่งใดก็ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันครับ มาถึงมื้อที่4แล้วครับมื้อสุดท้ายของนักกล้ามสายป่า ในมื้อนี้นะครับมื้อแรกของการเข้าโปรแกรมเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ สูตรเร่งรัดนะครับในระยะเวลา30มื้อนะครับก็ มื้อนี้ได้มื้อที่4นี่ได้ นี่ครับไก่ผัดพริกแกงนะครับคีนๆคือเก่านะครับนี่ครับ เมนูง่ายๆเฮ็ดกินเองซุมื้อนะครับก็ มื้อนี้ก็ผ่านไปแล้ว1มื้อนะครับ ก็ กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำพักผ่อนนะครับ มื้ออื่นก็ มาสู้ใหม่นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับถ้า บ่มีสถานการณ์โรคโควิด รอบที่2ครับผมก็ตั้งใจว่า สิลงแข่งนะครับลงแข่งไอ้เพาะกาย รายการมิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับหรือชิงแชมป์ประเทศไทยครับ แต่ว่าพอมีเหตุการณ์โควิดรอบที่2ก็ เฮ็ดให้ บ่ได้เข้ายิมเป็นเดือนนะครับเดือนกว่าๆบ่ได้เข้าไป ฟิตซ้อมบ่ได้ออกกำลังกายครับก็เลย คิดว่าสิ บ่แข่งนะครับ มิสเตอร์ไทยแลนด์ครับ ก็ แต่ว่าโปรแกรมแข่งในปีนี้ก็ออกแล้วครับก็เดี๋ยวสิมา วางแผนเบิ่งนะครับว่ารายการใดน่าสิเตรียมตัวทันนะครับแล้วก็ รายการใดสิสามารถลงแข่งขันได้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมช่องนักกล้ามสายป่ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ อย่าเพิ่ง หนีไปไสนะครับยังเหลืออีก29มื้อนะครับเส้นทางของนักกล้ามสายป่าในการ สร้างกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อครับ ในคอนเทนต์ เพิ่มกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อในระยะเวลา30มื้อนะครับก็ เดี๋ยว จั่งใดก็ขอตัวไปกิน ข้าวก่อนนะครับมื้อสุดท้ายครับมื้อที่4เดี๋ยวมื้ออื่นเรามา พบกันใหม่นะครับใน มื้อที่2ของการเข้าโปรแกรมนะครับมื้อนี้ก็ต้อง ขอตัว ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาพบกันใหม่ครับมื้อนี้ก็ขอตัวสวัสดีครับ